เนสเล่เป็นบริษัทข้ามชาติ สัญชาติสวิส ที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองเวเว่ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ถือเป็นผู้ผลิตอาหารและเครื่องดื่มรายใหญ่ที่สุดของโลก มีผลิตภัณฑ์มากมายที่วางจำหน่ายใน 185 ประเทศทั่วโลก ผู้ก่อตั้งเนสเล่คืออองรี เนสเล่ เพราะอยากช่วยชีวิตเด็กทารก และเป็นที่มาของโลโก้แบรนด์ ในประเทศไทย เนสเล่เป็นบริษัทที่มีการลงทุนอย่างต่อเนื่อง โดยมีการลงทุนกว่า 22,800 ล้านบาท ในช่วงปี 2561 ถึง 2567 เนสเล่ยังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างประโยชน์ให้กับลูกค้า ผู้บริโภค พนักงาน เกษตรกร และพันธมิตรทางธุรกิจ จุดเด่นของบริษัทเนสเล่คือความเป็นผู้นำระดับโลกในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม ความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ การมุ่งเน้นด้านโภชนาการและสุขภาพ รวมถึงความมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน พันธกิจของบริษัทเนสเล่ เดินหน้าขับเคลื่อนพันธกิจด้านความยั่งยืนอย่างไม่หยุดยั้ง เนสเล่ผู้เพิ่มพูนคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับผู้คน ด้วยพลังแห่งอาหาร พร้อมประสานแนวคิดและมาตรการด้านความยั่งยืน เข้าไปในทุกมิติของการดำเนินธุรกิจ เพื่อให้มั่นใจได้ว่า ผู้คนและโลกใบนี้จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น ทั้งในปัจจุบันและอนาคต เป้าหมายของบริษัทเนสเล่ Good Food Good Life คำเหล่านี้แสดงถึงคำมั่นสัญญาที่เนสเล่ยึดถือในการดำเนินธุรกิจ โดยมีเป้าหมายคือความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้บริโภค ผ่านทางอาหารและเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ การดำเนินงาน เนสเล่มีสาขาอยู่ใน 185 ประเทศทั่วโลก และมีโรงงานในทวีปต่างๆ เช่น อเมริกา เอเชีย โอเชียเนีย และยุโรป สำหรับประเทศไทย เนสเล่มีโรงงาน 6 แห่ง ได้แก่ โรงงานเนสเล่นวนคร โรงงานเนสเล่ฉะเชิงเทรา โรงงานเนสเล่บางชัน โรงงานเนสเล่บางปู โรงงานเนสเล่อยุธยา และโรงงานเนสเล่อมตะระยอง ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ เนสเล่มีผลิตภัณฑ์มากกว่า 2,000 แบรนด์ เช่น เนสกาแฟ ไมโล แม็กกี้ เป็นต้น ขอจบการนำเสนอ